เมื่อผู้ป่วยมาถึงยังห้องผ่าตัด ก็จะได้พบกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าของห้องผ่าตัด และเมื่อมาถึงแล้วก็จะมีการเปลี่ยนเปลจากเปลภายนอกเป็นเปลภายในของห้องผ่าตัด หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะได้สวมหมวกให้กับผู้ป่วย เพื่อป้องกันผมหลุดร่วงในระหว่างขั้นตอนของการผ่าตัด จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะมีการซักประวัติของผู้ป่วย อาทิเช่น ประวัติของการผ่าตัด โรคประจำตัว การแพ้ยาแพ้อาหาร การงดน้ำงดอาหาร การถอดเครื่องประดับ ฟันปลอม ชุดชั้นใน และกางเกงในของผู้ป่วย เพื่อความปลอดภัยในขั้นตอนของการผ่าตัดนั่นเอง ซึ่งห้องผ่าตัดของเราก็จะแยกตามแผนกต่างๆ ดังนี้ เมื่อผู้ป่วยเข้ามายังแผนกต่างๆของห้องผ่าตัด ก็จะมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยลงไปยังเตียงผ่าตัด ผู้ป่วยก็จะได้พบกับไฟที่ใช้ในการผ่าตัด เครื่องฟลูออโรสโคปที่เปรียบเสมือนเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ และเครื่องจี้ที่ใช้สำหรับในการผ่าตัด เมื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังเตียงผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้รับยาระงับความรู้สึก และหลังจากนั้นผู้ป่วยก็จะได้รับการจัดท่าเพื่อการผ่าตัดที่เหมาะสม มีความสะดวกในการผ่าตัด และผู้ป่วยมีความปลอดภัย ซึ่งการจัดท่าที่ใช้บ่อยในห้องผ่าตัดมีดังนี้ หนึ่ง ท่านอนหงายราบ ใช้ในการผ่าตัดในส่วนด้านหน้าของร่างกาย เช่น การผ่าตัดในส่วนของระบบทางเดินอาหาร การผ่าตัดผ่านกล้อง การส่องกล้องทางเดินน้ำดีและตับอ่อน การผ่าตัดเข่า การผ่าตัดเต้านม การผ่าตัดบริเวณใบหน้าและลำคอ การผ่าตัดมดลูก เป็นต้น ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นจากการจัดท่านอนหงายราบ อาจเกิดจากการกดทับบริเวณผิวหนังและปุ่มกระดูก เช่น ท้ายทอย สะบัก ก้นกบ ข้อศอก ข้อเท้า รวมถึงเส้นประสาทส่วนแขนและขา อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดท่านอนหงาย เช่น ที่วางแขน สายรัดตัวผู้ป่วย และอุปกรณ์สำหรับวางศีรษะ สอง ท่านอนคว่ำ ใช้สำหรับการผ่าตัดส่วนด้านหลังของร่างกาย เช่น การผ่าตัดบริเวณศีรษะ สมอง หรือการผ่าตัดกระดูกสันหลังส่วนหลัง ส่วนอก และเอว หรือการผ่าตัดนิ่วในไตโดยการส่องกล้องเป็นต้น ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นจากการจัดท่าคว่ำอาจเกิดจากการกดทับบริเวณผิวหนังและปุ่มกระดูก เช่น หู ตา จมูก หน้าผาก เต้านม แขน หน้าอก อวัยวะเพศ และอาจเกิดการเพิ่มขึ้นของแรงดันในช่องท้องและทรวงอก การบาดเจ็บของเส้นประสาท คอ แขน เป็นต้น ซึ่งอุปกรณ์ในการจัดท่านอนคว่ำก็จะมีหมอนเจล เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยรองรับสรีระของผู้ป่วยในท่านอนคว่ำ ตัวอย่างของหมอนเจล ท่านอนตะแคง ใช้ในการผ่าตัดส่วนด้านข้างของร่างกาย เช่น คอสะโพก การผ่าตัดไต ท่อไต หรือในระบบประสาทด้านข้าง เป็นต้น ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นจากการจัดท่านอนตะแคง อาจเกิดจากการกดทับบริเวณจุดต่างๆของร่างกาย เช่น หู ไหล่ ซี่โครง สะโพก เข่า และข้อเท้า เป็นต้น ท่าขึ้นขาหยั่งใช้ในการผ่าตัดทางนรีเวช การผ่าตัดทางลำไส้ใหญ่ ทางทวารหนัก หรือการผ่าตัดทางเดินปัสสาวะเป็นต้น ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นจากการจัดท่าขึ้นขาหยั่ง อาจเกิดจากการเคลื่อนของข้อสะโพก การบาดเจ็บบริเวณเส้นประสาทบริเวณขาเป็นต้น เมื่อผ่าตัดเสร็จแล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมายังห้องพักฟื้น เพื่อเฝ้าดูอาการหลังการผ่าตัดเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะมีการส่งผู้ป่วยกลับไปยังหอผู้ป่วย